มีกรณีของนายกรัฐมนตรีอันนี้ต่อเนื่องไปเลยนะ
ครับ
ล่าสุดก็มีการรายงานตัวเลขสถิติที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นไทย
อือหือ ครับ
คือฟังดูแล้วเนี่ยมันอาจจะย้อนแย้งกับความรู้สึกของนักลงทุน
อ่า
นะแต่ก็มันเป็นตัวเลขจริง
อ่าฮะ
ที่เกิดขึ้นแล้ว
อ่าใช่นะครับก็
เอาสักนิดหนึ่งฮะ
ก็ตัวเลขนี้อันดับแรกคือเรื่องของมูลค่าหรือว่า Market Cap ของตลาดหุ้นไทยตอนนี้นะครับติดในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกนะจากทั้งหมดนะครับ แปดสิบสี่ แห่งด้วยกันของเราอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด อันแรกนะครับ อันที่สองก็คือว่า Market Cap ของเราเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ สาม ในกลุ่มของอาเซียนนะครับ
อืม
และอันที่ สาม ก็คือเรื่องของมูลค่าการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ย้อนหลังไปในช่วงที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่า ของเราเนี่ยฮะมีมูลค่าในแง่ของการเสนอขาย ไอ พี โอ ในช่วงที่ผ่านมานะตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมานะครับสูงสุดในอาเซียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นสามสถิติที่น่าสนใจ ถ้ากว้างที่สุดก็คือเรื่องของ Market Cap เนี่ยเราเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก ถ้าแคบมาที่อาเซียนเราเป็นเบอร์สามของอาเซียน และถ้าในแง่ของการระดมทุนย้อนหลังในช่วงที่ผ่านมานะครับประมาณสักตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาประมาณสัก สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่ามีการระดมทุนผ่าน ไอ พี โอ เนี่ยสูงที่สุดในอาเซียนด้วยกัน อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เมื่อวานนี้คุณเศรษฐาก็ไปปาฐกถาพิเศษ แล้วก็เปิดเผยตัวเลขนี้ออกมานั่นเองนะครับ
อ่ะเป็นไงฟังดูแล้วมันย้อนแย้งความรู้สึกอย่างไรไหม
ก็ถ้าดูแล้วก็อาจจะมีความย้อนแย้งในช่วงที่ผ่านมาว่า เอ๊ะทำไมตลาดหุ้นเราปรับตัวลงมานะแต่ Market Cap ของเรายังถือว่าอยู่ในติดอันดับที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด ของโลกได้ อันนี้ก็ถ้าดูแล้วความย้อนแย้งอาจจะมีในเรื่องของว่า เอ๊ะ ตลาดหุ้นเราไหลลงมาเรื่อยๆนะ แต่ทำไม Market Cap ของเรายังใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าที่อื่นเขาก็ลงด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ของเราลงอย่างเดียวนั่นเองนะครับ
อ่ะแล้วก็รัฐบาลเองก็มีอยู่สามแนวทางนะครับในการจะมาช่วยเสริมสร้างจุดแข็ง
ครับ
ของตลาดทุนไทยให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นต่อไป
ครับ
ประกอบด้วยหนึ่งเนี่ยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนะครับผ่านการเร่งเจรจา เอฟ ที เอ
อือหือ
เปิดตลาดสู่ประเทศในยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกา รวมถึงการรถโชว์นะครับเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นผู้ลงทุนต่างประเทศสองเนี่ยเป็นเรื่องของ Shift Focus สู่ความยั่งยืนโดยส่งเสริมให้ตลาดทุนช่วยธุรกิจเปลี่ยนผ่านสู่การเป็น Green Companies Financing for เอส ดี จี กลไกการเงินสีเขียว แล้วก็การออก Sustainability Link Bond ของรัฐบาลนะครับตลอดจนการจัดทำ Thailand Green Taxonomy หรือว่านโยบายกระตุ้นตลาดตราสารหนี้สีเขียว และ สาม สนับสนุนการระดมทุนของภาคธุรกิจ ซึ่งก็หมายรวมถึงเศรษฐกิจดิจิทัลและ เอส เอ็ม อี กับสตาร์ทอัพ
อืม